สวัสดีครับ พบกับ Rockman X DiVE กันนะครับ มีอะไรใหม่ในเลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับผม เราก็จะมาลุยกันนะครับผม ตอนนี้ผมเคลียร์ Jacob Tower ได้เรียบร้อยนะครับผมหอคอยจาขอบเนี่ยมันง่ายมากครับรอบนี้นะครับ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษฮะ แต่ด่าน หนึ่งร้อยสิบเก้า สนุกมากนะครับผม อ่า ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับ ฟันสนุกมากนะครับผม มา เรามาดู Yellow Devil ดีกว่าครับผม
体に教えてあげる。
มีอะไรใหม่ในเลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ก็จะมีอยู่ สอง ประเด็นหลักๆเนาะ ก็คือ ท้าดวล กับ co-op นะครับ เหมือนเดิมทุกๆครั้งนะครับผม เราก็จะเล่นกันแบบนี้นะครับ แต่รอบนี้ช้าหน่อยนะ เพราะว่ากว่าผมจะเลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ก็ ก็นานอยู่ครับ Yellow Devil แรกสุดปรากฏใน Rockman เป็นหุ่นยนต์ดรวิลินโลหะจำรูปที่ดรไลท์ทำการออกแบบขึ้นมาใช้ชิปลูกตาส่วนกลางเป็นควบคุมหลัก สามารถควบคุมให้ร่างกายแยกออกและประกอบร่างเป็นตนเป็นคนใหม่ได้ แต่เนื่องจากเทคนิควิจัยไม่สมบูรณ์ หลังจากประกอบร่างเป็นคนแล้วไม่สามารถเดินได้นะครับผม อ๋อ นี่คือที่มานั่นเองนะครับ ทำไมถึงเดินไม่ได้นะ อ้าว พลาด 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 ช็อตเดียวตายครับ เฟอร์ลัมมันโหดไง และถ้ามีออร่าตัวนี้ด้วยนะครับผมแป๊บเดียวก็น่าจะสิ้นชีพนะครับผม จบแล้วครับ เป็นด่าน ท้าดวลที่ เอามาเหอะ แค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะนะครับผม หลังๆก็เริ่มงงเหมือนกันว่าบางกิจกรรมอะทำมาแล้วเนี่ย มันไม่ดึงดูดให้อยากไปเล่นซ้ำเอาเสียเลยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมขำๆไปแล้วกันครับ เราก็ต้องมานั่งฟาร์มไอตัวของ อ่า ตัวนี้ต่อไปเนาะใช่ไหมครับ เพราะว่า เราได้ของเนาะ นี่ นะครับ ยิ่งยิ่งฟาร์มเยอะก็จะยิ่งได้ได้ตัวของ กิจกรรมตัวนี้เยอะด้วยนะครับผม แล้วก็ story ผมเหลืออีกยี่สิบ ยี่สิบครั้งเลยนะ แล้วมันไม่ค่อยออกด้วย story ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มๆกันดีกว่านะครับผม คือกดสิบครั้งจะออกประมาณครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยฮะ มัน มันดวงไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าอัพ อัพโชคจะเพิ่มได้หรือเปล่านะ ตรงนี้นะครับ เนี่ยได้มาแปดอันจากสิบอันอย่างเงี้ยก็ถือว่าโชคดีนิดนึงสามสิบสามเหลืออีกเจ็ดชิ้นครับคิดว่าตอนเย็นน่าจะครบพอดีโอเคส่วนที่สองครับที่ผมลืมอธิบายคราวที่แล้วไปเนาะนี่ครับผม Hunter Token นะครับผมก็กาชากันเล่นๆนะเดี๋ยวผมจะกาชาให้ทุกคนดูกันนะครับว่าผมจะได้อะไรกันบ้างนะครับส่วนใหญ่ก็อยากจะได้การ์ด Hunter นะแต่อ้าวได้ ticket สาม ticket เอ ticket สามสิบเลยไอ้ memory box เนี่ยผมไม่อยากได้เลยโหได้อีกห้าร้อย point ไอ้โหมดเนี้ยครับถ้าเราวนดีๆนะแบบโชคดีๆนะครับมันก็จะทำให้เราอะครับเล่นได้ยาวๆไม่จำกัดเลยนะเพราะว่ามันจะได้ Hunter Token เรื่อยๆแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ใช่อย่างนั้นหรอกส่วนใหญ่ก็จะได้ supply block เนี่ยแหละกับเงินนะครับอ่าถือว่าเล่นไปขำๆนะครับหาของไปครับฟาร์มของไปเรื่อยๆนะฮะเนี่ยฮะเนี่ยได้อีกร้อยหนึ่งแล้วได้อีกแล้วนะครับคือถ้ามันโชคดีวนๆหมุนวนไปเรื่อยๆครับเราก็จะได้ของดีๆไม่จำกัดเลยฮะแต่ผมว่ามันก็ขึ้นกับดวงแหละเนี่ยได้อีกแล้วไม่ลดลงเลยครับไอสิ่งที่อยากได้ไม่ได้ฮะได้เพชรมาร้อยเม็ดแล้วครับโอ้ได้อีกแล้วตอนนี้ผมต้องการการ์ดไอเตอร์การ์ด Hunter ใบเนี้ยนะครับแต่มันไม่ตกสักทีนึงดาวร้อยห้าสิบเม็ดแล้วครับเอาได้แล้วหนึ่งใบดีใจจังโอเคคุ้มอยู่นะคุ้มอยู่สองร้อยเม็ดแล้วโอ้โหได้นี่อีกแล้วครับในเงินครับหลังๆไม่ได้ไอตัวโทเค็นแหละที่เอาไว้เพิ่มจำนวนนะครับมีได้ drop ร้อยเม็ด drop สามร้อยเม็ดด้วยนะแต่ว่าผมยังไม่เคยได้เลยอ้าวพูดปุ๊บได้เลยได้มาห้าร้อยเม็ดแล้วหมดแล้วครับโอเคจบครับผมก็ถือว่าอย่าลืมมากดตรงนี้นะมันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับเรียกว่าอิ่มหนำสำราญนะครับแล้วก็ไปซื้อกันเถอะนะครับผมนี่โทเค็นนี้ฮะถุงลับตรงนี้ดีมากนะครับผมคืออันอื่นก็เก็บไว้ก่อนก็ได้ครับเพราะมันเหลือเวลาอีกตั้งเก้าวันเราก็ค่อยค่อยมาทำทีหลังก็ได้เนาะอันนี้ก่อนเลยครับได้การ์ดตัวอะไรนะกบปะน่าจะเป็นกบนะผมไม่แน่ใจตัวอะไรเหมือนกันจะห้าดาวแล้วครับโอเคเราไปเล่นโคออฟกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวจะเสียเวลานานเกินไปมาผมไม่รู้ว่าจะมีใครเล่นด่านนี้หรือเปล่าตอนนี้เรามาเชิญเพื่อนเราดีกว่าโอ้ไม่เลเวลไม่ถึงสักคนเลยนอกจากคุณหงหรือหังหรือฮุงไม่รู้นะครับด่านนี้เป็นด่านที่หาคนเล่นยากเหมือนเดิมฮะถ้าไม่มีเดี๋ยวผมตัดคลิปก่อนแล้วก็ตอนผมเจอคนแล้วเดี๋ยวผมจะอัดคลิปให้ดูแล้วกันนะครับผมโอเคเจอเพื่อนแล้วครับมาเราเขาบอกให้ใช้เอลนี่นะเดี๋ยวผมไปใช้เอลก่อน
大切なもののために。私は戦うよ。
โอ้โห จะชนะไหมเนี่ย ห้าแสนกับแปดแสน ค่าพลังต่ำต้อยหอยสังมากครับ และด่านนี้มันก็น่าจะยากด้วยนะ มา แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมาลองลุยกันดูครับว่าผมจะสามารถที่จะเคลียร์ได้หรือเปล่านะครับผม เวลาเล่นด่านใหม่ทีไรต้องมานั่งวัดใจทีว่าจะค้างไหมด้วยนะ
私は戦うよ。みんなを守るんだ。みんなを守る。
ไปทางขวาหรือเปล่า หรือข้างล่าง เอาไปทางขวาถูกแล้ว ล็อกเคลื่อน ถ้าใครได้เล่นเกม Rockman แซด เอ็กซ์ นะครับผม มันจะเจ๋งตรงที่ Rockman จะมีตัวโมเดลนะครับผม โมเดลเนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นตัว X ก็ได้ Zero ก็ได้ แซด เอ็กซ์ ก็ได้อะไรเงี้ยครับผม ซึ่งโมเดลเนี้ยมันทำให้จักรวาล Rockman มันเติบโตขึ้นไปครับผมว่ามีลูกเล่นให้เลือกเล่นหลากหลายนะครับผม แต่ว่าตอนผมเล่นเนี่ย ผมไปนึกถึงตัวเกมอ่า Demon Blazon นะครับผม ถ้าใครถ้าใครเคยเล่นนะ ยุคแบบยุคเครื่อง Super Famicom นะก็จะรู้จักเกมนี้ดีนะว่าแบบเฮ้ยมันคือเกมแนวแบบยุคในโบราณตอนนั้นเลยนะครับ อ่า บางคนเรียกเรียกมาเป็นอะไรนะ Ghost and Goblin เนาะใช่ไหมครับ มันเป็นซีรีส์เดียวกันนะครับผม Demon Blazon เนี่ยนะครับ เป็นตัวร้ายคือ Red Armor นะครับผมในอ่ามาไคมุระ แล้วเราก็มาเล่นตัวมันแทนเป็นตัวแบบเป็นพระเอกแทนอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่มีการใช้พวกผลึกหินนะในการทำอ่าเปลี่ยนเกราะนะครับ แล้วก็โอ๊ยล่วงนะครับ ในการเปลี่ยนเกราะได้แล้วก็เปลี่ยนธาตุต่างๆได้นะครับ ซึ่งตอนผมดูครั้งแรกเนี่ย ผมนึกนึกถึงเนี่ยไอเกมนี้แหละ เพราะว่า Rockman แซด เอ็กซ์ เนี่ยครับมันมีการเปลี่ยนร่างได้ มีการเปลี่ยนเกราะเปลี่ยนโมเดลได้ครับทำให้เราเปลี่ยนร่างไปตามสถานการณ์ต่างๆได้ เช่น สถานการณ์นี้ต้องยิงไกล สถานการณ์นี้ต้องทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยครับ เอาละครับบอสแล้วครับโอ้หน้าตาแปลกๆบอสตัวนี้ ไอหุ่นตัวนี้มัน อ๋อ นี่หุ่นสุดเจ๋งนะครับผม อิลูมิน่านะครับผม เป็น Reptiloid ขนาดยักษ์เพื่อต่อสู้กับเพื่อการต่อสู้ที่ผลิตขึ้นโดยไม่ได้รับอนุญาตจากศูนย์วิจัยอาวุธนะครับผมนะถูกมาใช้ในโปรแกรม Nightmare นะครับ น่าจะเป็น เอ็กซ์ หก นะครับผม จะยิงและยังใช้ Hover Gunner รวบรวมเลเซอร์โจมตีศัตรู ต้องทลายเสาไฟที่คอยจ่ายพลังงานให้กับมันชนะอิลูมิน่าได้นะครับ ไหนคือเสาไฟที่จ่ายพลังงานให้กับมัน อ๋อ นี่เหรอ ยังไงอะโจมตี อ๋อเนี่ยเสาไฟ ไม่ใช่ นี่คือเสาไฟเหรอ โอเค เข้าใจแล้ว ก็คือเสาไฟมาเมื่อไหร่ให้พังเมื่อนั้นนั่นเองนะครับ อ้าว งงตัวเองอีก ตัวเอง ตัวเราอยู่ไหนเนี่ย โอเค เสาไฟมันจะงอกมาเรื่อยๆครับ แล้วเราก็พังมันไปเรื่อยๆเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมต้องยอมตายก่อน เดี๋ยวไม่ได้สามดาว เร็วตายเร็วตายเร็ว อีกนิดนึง อ่ะยิงมา อีกทีเดียวอีกทีเดียว หมายถึงตัวผมเนี่ยจะตายแล้วอีกทีเดียว เยี่ยม ตายแล้วครับ คือเวลาเล่นเกมเนี้ย มันต้องตายครั้งหนึ่งเนาะ เพื่อเอาสามดาว บางทีก็ตลกนิดนึงเนาะ เป็น logic ที่แปลกดีนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ถือว่าเป็นลูกเล่นนิดนึงของการเล่นเกมแล้วกันครับว่า ให้เพื่อนสู้ไปก่อนนะครับ แล้วเราจะกลับมานะครับผม ใน ยี่สิบ วินาที มา กลับมาแล้ว ฟัน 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 จบครับผม สวยงามนะครับ เยี่ยมยอดมากนะครับผม Quest Clear นะครับผม
私にはみんなに託されたものがある。
อ่า ฉากจบมันจะมีท่าเพิ่มขึ้นนิดนึง โอเคนะครับผมก็ได้ อ่ะ อ้าว เลยเหรอ โอ้โน พลาด สองร้อยสี่สิบ วิเกินครับ คือเราอาจจะเล่นช้าไปนิดนึงนะฮะ ก็เลยอดไปนะครับผมไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปตามเก็บที่หลังก็ได้ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับด่านนี้ เป็นเส้นตรงอย่างเดียวนะครับ รับของเฉยๆของที่ได้ก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่นะ แค่เศษน็อตกับเศษเมทัลนิดๆหน่อยๆนะครับผม นะ ก็จบไปแล้วครับกับการเล่นมีอะไรใหม่ในเลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับผม ก็สำหรับครั้งหน้าผมจะรหัสข้อผิดพลาดคืออะไรวะ ผมจะเล่นอะไรก็เดี๋ยวคอยติดตามชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วเจอกันครับ